ได้สนุกเสมอเมื่ออยู่กับเรา ได้สนุกเมื่อเข้าในป่าด้วยกัน เส้นทางนี้ดนตรีบันเทิงมากมาย เราทั้งหลายพร้อมที่จะทำให้คุณอยากร้อง ร้อง ร้องกันแล้วนะโคกน้อยเต้น เต้น ลุกมาเต้นกับพวกเราเรียนและเล่น กับสิ่งที่น่าสนใจ พร้อมกันแล้วก็ไปเลยนี่บูบูเขาชอบเรื่องสำรวจ นั้น BL อัจฉริยะ BL และบอนนี่แสนน่ารักและใจดีเรียนและเล่น กับสิ่งที่น่าสนใจ พร้อมกันแล้วก็ไปเลยร้อง ร้อง ร้องกันแล้วนะโคกน้อยเต้น เต้น ลุกมาเต้นกับพวกเราเรียนและเล่น กับสิ่งที่น่าสนใจ บูบูและเจ้านกฮูก
ตอนฝนฤดูร้อน
โอ้ยวันนี้อากาศร้อนชะมัดเลย
ทุกอย่างพร้อมแล้ว ตอนนี้เราขาดแค่แขกเท่านั้น
ดูเหมือนฝนตกก่อนกระต่ายมาถึงอ่ะ
แล้วมันไม่ได้รับเชิญด้วย เร็วเข้าเราต้องเก็บของทั้งหมดนี้นะ โธ่เราคงต้องเก็บดอกไม้เพิ่ม นี่เราเก็บราสเบอร์รี่กันหมดแล้ว หรือฝนซัดไปหมดล่ะ
<laughs> ฉันว่าฝนไม่น่าจะซัดราสเบอร์รี่ของเราไปบูบู
เข้าหมดเงียบ
ดำดำดูบิดูบิดูดมดุมดำดูบิดูบิดูดูดดำดำดูบิดูบิดูดูดู ดำดำดูบิดูบิดูดำดำ
<laughs> ดูนกทูแคนสนุกใหญ่เลย ดูเหมือนเขากำลังสนุกกับการอาบน้ำฝนนะ <laughs> ไม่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 
โอ้โห โอ้โห
ขอโทษครับคุณนกทูแคนแต่เสียงตกใจคุณตลกมาก
เดี๋ยวนี่พวกนายจะไม่อาบน้ำกันเหรอฮะเราต้องสนุกกับการอาบน้ำในช่วงที่ฝนเทลงมาเต็มอ่างอาบน้ำสิ <laughs> อ่างอาบน้ำธรรมชาติ
ฮะ
แม่น้ำทะเลสาบและมหาสมุทรฝนช่วยเติมเต็มทั้งหมด
ฝนเติมเต็มแม่น้ำทะเลสาบและมหาสมุทรเหรอแต่มันทำได้ยังไง
มันเกิดจากการระเหยและฝนตก นี่จะบอกว่านกฮูกน้อยไม่รู้เรื่องวัฏจักรของน้ำอย่างนั้นหรอกเหรอ มันง่ายมากเลยความร้อนทำให้น้ำระเหยและลอยขึ้นไปอยู่บนฟ้าอากาศเย็นทำให้ไอน้ำกลายเป็นหยดน้ำเล็กๆหยดน้ำเล็กๆมารวมตัวกันกลายเป็นก้อนเมฆที่หนักมากๆเลยล่ะนะและแล้ว
ฝน
ฝนก็ตก
อือหือ
นี่มันช่างน่าเหลือเชื่อ
มันน่าเหลือเชื่อตรงที่อาบน้ำกลางสายฝนไปกันเถอะกางปีกซะยกปีกขึ้น ชะล้างปีกเท้าเท้าเท้าข้างข้างข้างถือเท้าไว้และล้างเท้า หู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  เธอต้องล้างมันมีปัญหาไหมถ้าครบตามนี้ก็ จะอาบน้ำสะอาดเอี่ยมอ่องไปเลย <laughs> ดีมาก ดีมากเลย เราทุกคนกลิ่นตัวหอมมาก
เย้ และตอนนี้เราก็พร้อมต้อนรับแขกที่มาปิกนิกแล้ว แต่ไงมาช้าจัง
ปิกนิกเหรอปิกนิกเหรอเมื่อกี้พูดว่าปิกนิกงั้นเหรอเชิญฉันด้วยไหม
เชิญสิครับ
นายคิดว่ากระต่ายหลงทางอยู่หรือเปล่า
ไม่แน่นะ
งั้นเราไปตามหาพวกเขากัน
ลุยเลยไปค้นหาแขกเหล่านี้กันเถอะเพราะฉันหิวมากๆ
โอ้โอ้เขาอยู่ที่ใด
อยู่ที่ไหนไม่รู้เลย
จะไกล
หรือไกล
เขาไปอยู่ตรงนั้นหรืออยู่ตรงนี้
อยู่ทางขวาหรืออยู่ทางซ้าย
อยู่ที่สูงเหนือพื้นหรือใต้ดินกัน
กระโดดไปหน้าสัก3 ที
1 2 3และถอยหลัง2 ที
1 2บนหรือล่างไกลหรือไกล บนกิ่งไม้หรือบนพื้นดินถ้ายังอยู่ในป่านี้ยังไงเราก็หาเขาเจอ
ไม่อยากจะเชื่อเลยพวกเขาไม่อยู่ที่ริมทะเลสาบนี้ ทั้งที่เป็นจุดเล่นโปรดของพวกเขา
พวกเขาชอบเล่นแต่ดูเหมือนจะไม่ชอบฝนมากซะด้วยนะไม่ใช่สัตว์ทุกชนิดที่ชอบฝน
ใช่กบก็ไม่ชอบฝน
รู้แล้วกระต่ายน้อยไม่ได้มาเพราะอยู่ในรังเพื่อรอให้ฝนหยุดตก
ใช่แต่ดูเหมือนฝนไม่ยอมหยุดตกและพวกเขาคงไม่ได้ออกมา
ถูกต้องงั้นเราก็กินมันทั้งหมดเองก็แล้วกันนะ
พระเจ้าช่วยกล้วยไม่ได้ทอดถ้ากระต่ายน้อยไม่มาเซอร์ไพรส์ก็ต้องไปเซอร์ไพรส์กระต่ายน้อยเอง
เฉียบมากบูบู อ๋อมุกเด็ดมากครับเล่าอีกครับคุณทูเคน
โอ้ได้ งั้นก็ นึกออกแล้ว มีใครรู้บ้างว่าทำไมผึ้งน้อยถึงเอารังผึ้งมาไว้ที่ใต้หมอนกันล่ะฮะรู้ไหม
รู้แล้วรู้แล้วไว้กินน้ำผึ้งตอนกลางคืน
ผิด
เพื่อซ่อนรังผึ้งไว้กินเป็นมื้อเที่ยงงั้นเหรอ
ผิดผึ้งน้อยวางรังผึ้งเอาไว้ใต้หมอนเพื่อที่พวกมัน จะได้หลับฝันหวานไงล่ะ
มุกเฉียบมากเลย
<laughs> ขอบใจนะบูบู ดีใจจังเลย ที่เธอเอาปิกนิกมาเซอร์ไพรส์เราที่นี่อ๋อฉันออกไปกลางสายฝนไม่ได้เพราะว่าเป็นหวัดน่ะ
ฉันดีใจที่เธอชอบเซอร์ไพรส์
<laughs>
บูบู ฟังมุกนี้ที่นกทูแคนกำลังจะเล่าตอนนี้สิ
โอ้แล้วก็
โอ้ยถึงเวลาเรากลับบ้านแล้ว
โอ้ฉันก็ต้องกลับบ้านด้วยเหมือนกันนะ ผองเพื่อนฉันอาจกำลังรอฉันอยู่ ชะอุ๋ย
แล้วความร้อนทำให้น้ำระเหยและลอยขึ้นไปบนฟ้าล่ะ
และเมื่อท้องฟ้าเย็นลงไอระเหยกลายเป็นหยดเล็กๆและหยดเล็กๆก็จะกลายเป็นเมฆที่หนักอึ้งและแล้วฝนก็ตก
ฮ่า <laughs> ถูกแล้วเก่งมากเลย
เราเรียนรู้เรื่องฝนกับนกทูแคนรู้ไหมคะว่าพวกเขาชอบอาบน้ำฝนมาก
ใช่และพวกเขาก็ฉลาดแถมยังขี้เล่นด้วย
และกินเก่งสุดๆ <laughs> เขากินราสเบอร์รี่หมดเลย ฉันหมายถึงเกือบทั้งหมดนะ <laughs> ใช่ไหมบอนนี่
แล้วปิกนิกเซอร์ไพรส์เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
มันสุดยอดมากแต่มันต่างจากที่เราวางแผนไว้มาก
ต่างยังไงล่ะลูก
เราวางแผนไว้อย่างหนึ่งแต่การปิกนิกเซอร์ไพรส์ก็กลับกลายเป็นอีกแบบ
นั่นเพราะกระต่ายน้อยไม่ชอบตัวเปียกฝนครับหม่าม้าพวกเขาเลยออกจากรังไม่ได้
และเนื่องจากกระต่ายน้อยมาเซอร์ไพรส์ไม่ได้ เราจึงไปเซอร์ไพรส์ถึงรังของกระต่ายน้อย
โอ้ช่างเป็นเซอร์ไพรส์ที่ดีงามลูกจิตใจดีมากเลยจ้า
ไม่สำคัญว่าเราไปหาเขาหรือเขาจะมาหาเรานะ สิ่งที่สำคัญจริงๆคือการได้อยู่ร่วมกันกับผองเพื่อนนะ
เพื่อน
บอนนี่พูดว่าเพื่อน
เพื่อน
ไม่บอนนี่พูดอย่างที่พูดก่อนหน้านี้สิ
เอาล่ะมีใครอยากฟังเพลงสายฝนบ้างไหม
พ่ออยาก
ร้องเลยมาม่าร้องเลย
ดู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 ฝนดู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 ฝนดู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 ฝน ฝนโปรย ลงมาแล้วฟ้าร้องดังก้องกลางพายุโอ้ ลูกน้อยจงอย่าได้กลัว ฝนโปรย ลงมาแล้วช่างดีกับดินและเหล่าพืชพันธุ์เติมเต็มทะเลแม่น้ำและบ่อน้ำเรา ฝนมักทำให้เราแปลกใจ ฝนมักจะตกได้ทุกวัน ไม่ว่าจะตอนกลางวันหรือกลางคืน และไม่มีทางรู้ว่าฝนจะตกเมื่อไร และถ้าแดดออกตอนฝนมา หรือถ้าฝนมาเมื่อตอนแสงจะดี จะมีสายรุ้งโผล่บนนภาพร้อมกับแสงวาบวับเจ็ดสีบนท้องฟ้าดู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 ฝนดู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 ฝนดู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 ฝน ฝนโปรย ลงมาแล้วชะล้างสิ่งที่อยู่มาแล้ว และวัฏจักรของน้ำยังคงดำเนินไป ดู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 ฝน
ฝันดีมาม่า ฝันดีป๊าป๊า ฝันดีบีเอล ฝันดีบอนนี่ ฝันดีผองเพื่อนกระต่ายน้อย ฝันดีคุณนกทูแคน